สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับน้ำเหนือนะคะ วันนี้เราจะมาหาบรรยากาศนะคะที่ชิลๆสบายๆพูดคุยกันถึงเรื่องเครื่องสำอางที่เราชอบกันนั่นเองนะคะ ซึ่งเหนือเลือกมาทุกตัวเป็นตัวที่เหนือใช้จริง แล้วก็รู้สึกชอบจริงๆนะคะ เหนือเลือกมาทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกัน แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเรามีอะไรบ้าง เอาละค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่เราจะไปดูกันนะคะ นั่นก็คือรองพื้นนั่นเองนะคะ ตัวแรกที่เหนือจะแนะนำนะคะ ที่เป็น favorite ของเหนือนะคะก็คือ
ตัวนี้นะคะ Bourjois นะคะ
ตัวนี้จะเป็นรุ่น Healthy Mix Serum ตัวนี้จะเป็นแบบเนื้อเจลนะคะ เดี๋ยวเหนือจะกดให้ดู เนื้อเขาจะแบบไม่ได้เยิ้มจนเกินไปนะคะ แถมยังแบบเกลี่ยง่ายมากๆเลยเนาะ มีกลิ่นหอมด้วยก็จะเป็นกลิ่นแบบ fruity นะคะ สไตล์ของเขานะคะ แล้วก็ยังจะมีเป็นตัวบำรุงนะคะ จะเป็นวิตามิน C E นั่นเองนะคะ ที่จะช่วยบำรุงผิวหน้าของเราในระหว่างวันที่เราใช้อีกด้วยนะคะสำหรับรองพื้นตัวถัดไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Burberry นะคะ เป็นรุ่น Fresh Glow นะคะ มาในรูปแบบของ stick นั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากได้อะไรที่ใช้ง่ายแล้วก็ยังได้แบบผิวสวยๆกลับมาอย่างเงี้ยก็คือตัวเนี้ยคือเหมาะมากๆนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นเนื้อเจล เวลาที่เราแบบปาดลงไปบนผิวหน้าเนี่ยเขาก็จะไม่ดึงผิวหน้าเรา สีของเขานะคะ ค่อนข้างจะเข้ากับสีผิวของคนเอเชียเลย ตัวนี้ก็คือแนะนำและตัวถัดไปของเรานะคะ ก็ยังอยู่ในหมวดของรองพื้นค่ะ แต่จะมาในรูปแบบของคุชชั่นนั่นเองค่ะ นั่นก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะ ตัวนี้จะเป็น favorite ที่เหนือชอบมากๆจริงๆนะคะ ในหมวดของรองพื้น Banila Co Real Stay Cover 10 นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดใครติดตามทาง Facebook Page นะคะ ก็จะเห็นนะคะว่าจะมีอยู่โพสต์หนึ่งที่เหนือใช้แต่งหน้าลุคเกาหลีนั่นเองค่ะ และเหนือใช้แต่งหน้ามาในวันนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ก็สามารถดูได้เลยนะคะว่า เป็นยังไงชอบไหมนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเนื้อ water base ค่ะ เวลาที่เราจะใช้เราก็กดขึ้นมา การที่เขาทำแบบนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมันสะอาดสะอ้านน่าใช้อีกด้วยเนาะสังเกตได้ว่าเนื้อเขาเนี่ยบางนะ แต่ว่าแน่นมากดูสิทุกคน แต่งหน้าด้วย Banila Co ตัวนี้ใช่ไหมคะ คืออยู่ได้นานมากตั้งแต่เช้ายันเย็นคือไม่มีความ drop หลุดแถมเวลาที่เราทาซ้ำใช่ไหมคะ มันไม่มีการแบบว่าทับซ้อนชั้นกันเลยคือดูเนียนมากเวอร์เหมือนทารอบเดียวจบเลยสำหรับใครนะคะที่สนใจตัวนี้สามารถหาซื้อได้ตามที่ช็อปของเขาเลยเนาะและคุ้มมากค่ะ เพราะว่าเวลาที่เราซื้อเราก็จะได้ refill ด้วยอีก 1 ชิ้น และชิ้นถัดไปนะคะก็จะเป็น blush on นั่นเอง ซึ่งวันนี้เหนือมี blush on มาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ จะเป็นของ 2P ตัวนี้นั่นเอง ซึ่ง ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นสี 08 Ruby นะคะ สีออกแนวโทนส้มอิฐ pigment เขาแน่นมากๆ ดีมาก แล้วก็ยังมีให้เลือกหลายเฉดสีอีกด้วย แถมยังราคาไม่แพงอีกด้วย ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถไปเลือกดูกันได้นะคะ หาซื้อได้ตามวัตสันด้วย ในส่วนของ Eye Shadow นะคะ เหนือก็เอาตัวนี้มาค่ะ ตัวนี้เป็น Majolica Majorca รุ่น Majolook ค่ะตัวนี้ถามว่าทำไมถึงเลือกมาเป็น favorite ของเรา เพราะว่าสามารถใช้ได้ทั้งเป็นไฮไลท์แล้วก็เป็นอายแชโดว์ได้อีกด้วยนะคะ เนื้อสีของเขาเนี่ยค่ะก็จะเป็นออกแนวเหมือนมุก metallic นิดนึงนะคะ ด้านบนนะคะจะเป็นเนื้อครีมและด้านล่างก็จะเป็นเนื้อฝุ่นนะคะ เริ่มจากสีแรกเลยนั้นจะเป็นสีออกแนวทองทองอ่อนนะคะ แน่นมากชัดมากปาดหนึ่งปาดคือขึ้นแล้วนะคะ สังเกตได้ว่ามันเป็นหลุมที่ค่อนข้างใหญ่มากๆ เนื่องจากเหนือใช้บ่อยค่ะไฮไลท์แบบลูดไปแล้วก็เดี๋ยวก็อายแชโดว์ลูดไปนะคะหมดสีที่2นะคะจะเป็นสีทองแบบทองเลย และสีที่3นะคะส่วนใหญ่เหนือจะใช้ทาที่หางตาให้ดูมีมิติยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของเนื้อครีมด้านบนนะคะ มันจะมีเหมือนเป็นเกล็ดเล็กๆ เหมือนเกล็ดหิมะเงาๆสวยๆอยู่ด้านในด้วยนะคะ เวลาที่เราใช้สำหรับใครนะคะที่สนใจอยากได้เจ้าตัวนี้นะคะ ก็สามารถไปตามกันได้ที่ Eve and Boy ก็มีนะคะ ตัวนี้เหนือก็ซื้อมาจาก Eve and Boy เหมือนกัน ทุกคนทายออกไหมว่าอันนี้คืออะไร ก็คือที่เขียนคิ้วนั่นเองนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะก็จะเป็นของ Three Concept Eye ค่ะ ตัวนี้จะเป็นสี Peanut Brown นะคะ ก็จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะ ที่มีทั้งแบบดินสอด้านบนและด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นมัสคาร่าปัดคิ้วแบบนี้ แล้วด้วยความที่แบบว่าหัวของเขานะคะ เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้มันก็จะค่อนข้างเข้ากับรูปคิ้วได้อย่างดี สามารถหาซื้อได้คือที่ช็อปของเขาเลย แล้วราคาไม่ได้แพงเกินเอื้อม คุณภาพเขาก็ดีด้วยเนาะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ และก็มาถึงลิปสติกนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้เหนือเลือกมาทั้งหมด 2 ชิ้นด้วยกันนะคะ ที่เป็นลิปสติก อันนี้นะคะก็จะเป็นของ Cute Press นะคะ Goodbye Dry Lips นั่นเองค่ะ ชื่อเนี่ยตรงตัวเลยค่ะว่าไม่ทำให้ปากแห้งค่ะ ตัวนี้ชื่อว่าสี Wine and Smile ค่ะ เดี๋ยวเหนือจะ test ให้ดูนะคะ เป็นสีออกแนวม่วง red wine นะคะ ตัวลิปของเขานะคะ ลื่นมากนะคะ ทาง่ายแล้วก็pigment เนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นเลยทีเดียวนะคะคือเหนือเลือกสีนี้มา เพราะว่าช่วงนี้เหนือกำลังแบบ crazy มาก ๆ เลยกับการที่แบบใช้สีที่ค่อนข้างแบบจัดจ้านดูมีแบบชีวิตชีวาขึ้นมาแบบ วันนี้ฉันมั่นใจตัวเอง ฉันทาสีนี้ก็แล้วกันนะคะ ก็สามารถไปหาเลือกซื้อกันได้นะคะที่ Cute Press ไม่ได้มีแค่สีแบบนี้มีหลายเฉดสีเลยไปเลือกดูกันได้นะคะ เพื่อนๆคะนี่ก็เป็นสิ่งสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือลิปสติกแท่งนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Beauty Cottage นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสี Celtic นะคะ สี 08 เป็นสีออกแนวชมพูตุ่นๆนะคะ เป็นเนื้อ semi matte นะคะ ที่ทาแล้วจะทำให้ดูปากไม่แห้งจนเกินไปนะคะ สวยนะ แล้วก็สามารถปกปิดได้ค่อนข้างดีเลย เหนือเนี่ยค่อนข้างมีขอบปากที่คล้ำนะคะ ดังนั้นเหนือใช้ตัวเนี้ยเวลาทาเป็น base เนี่ยดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถไปหาซื้อได้ที่ช็อปของ Beauty Cottage ได้เลยนะคะ และก็จบแล้วนะคะกับ Favorite ของเหนือทั้งหมดในวันนี้ที่เหนือเลือกคัดสรรมาอย่างดีเพื่อทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะคะว่าทุกคนมี Favorite เป็นอะไรกันบ้างนะคะ ให้เหนือได้รู้บ้างว่าอันไหนน่าที่น่าใช้บ้าง และใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ ในวันนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย